สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคุยท้ายข่าวค่ะพบกันจันทร์ถึงวันพุธ
ครับ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสบายทิพย์นะคะ คุณสบายทิพย์ทุ่งแดงใช่ไหมคะ
อุดแดงค่ะ
อุดแดง
อุดแดงนะคะ
ค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่พัฒนาพื้นที่พิเศษจากสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองน่านเมืองเก่าน่านนะคะ ให้เกียรติมาร่วมรายการสวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ
สวัสดี
สบายทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดถึงเมืองเก่านะคะ
ค่ะ
ก็คงจะ ผู้ที่จะรู้เรื่องดีก็คงจะเป็นคุณสบายทิพย์นี่แหละนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเปิดที่ท่องเที่ยวเมืองน่านของเรา
ค่ะ
เรามีกิจกรรมดีๆ อีกกิจกรรมหนึ่งที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
เป็นกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ในช่วงของวันที่ เอ่อ เริ่มต้น สามสิบเอ็ด สิงหาคมเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมจะมีในส่วนของสื่อมวลชนค่ะ แล้วก็ผู้บริหารนะคะ แล้วก็คณะนักท่องเที่ยวผู้โชคดีจากต่างจังหวัดค่ะ เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านนะคะ
ค่ะ
โดยที่จะเป็นการสำรวจพื้นที่ทั้งหมด
อืม
ห้า ตำบลในเขตพื้นที่ในเขตเมืองเก่าของเราค่ะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ ในส่วนของ ในส่วนของจุดเด่นที่เราจะนำเสนอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงประวัติศาสตร์ เชิง เชิงวัฒนธรรมค่ะ ทุกพื้นที่เลยนะคะแล้วก็
ค่ะที่จะมาร่วมกิจกรรมวันนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้วันที่หนึ่งนะคะ อย่างที่ เอ่อ กล่าวไปนะคะ วันที่หนึ่งก็จะมีการแนะนำพื้นที่พิเศษนะคะ โดยครั้งนี้
อืม
จะมีผู้อำนวยการอพท.ค่ะ พันเอกดอกเตอร์นาริกอธิภักดิ์แสงสนิทนะคะ ท่านเดินทางมาแล้วก็พร้อมกับมาแนะนำพื้นที่ด้วยตนเองค่ะ
อืม
ในงานก็จะมีเวทีเสวนานะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีการจัดข่วงวัฒนธรรมค่ะ นั่นก็คือการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆของในพื้นที่นั้นมานำเสนอในงานด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่พิเศษในจังหวัดน่านของเรามีที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะ ในเขตพื้นที่เมืองเก่าของน่านนะคะ เราเรียกว่าพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านค่ะ
ครับ
ทั้งหมด ห้า ตำบลด้วยกันนะคะ
อืม
ครับ
อ่า อันได้แก่ในเขตตำบลในเวียงค่ะ เทศบาลโซนเหนือ เขตกลาง และก็ใต้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีตำบลม่วงตึ๊ดค่ะ วัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ แล้วก็มี เอ่อ ตำบลดู่ใต้ นาซาว และตำบลบ่อสวกค่ะ นะคะทั้งหมด ห้า ตำบลด้วยกันค่ะ
อืม ค่ะ มีทั้งหมด
ซึ่ง
ห้า
ค่ะ
ห้า ตำบลด้วยกัน คือตำบลในเวียง
ใช่ค่ะ
เขตเทศบาลไม่ว่าจะเป็นโซนเหนือ โซนกลางโซนใต้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ม่วงตึ๊ด
ครับ
ค่ะ
อ่า ตำบลม่วงตึ๊ด ตำบลดูใต้
ค่ะ
ตำบลบ่อสวก อ่าถือว่า
และตำบลนาซาวด้วยค่ะ
อ่าตำบลนาซาวอีกหนึ่งตำบลนะคะ ทั้งหมดอยู่ ห้า ตำบลด้วยกัน
นี่ก็คือ ห้าตำบลที่ทางองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ใช่ค่ะ
หรือว่า อปท. ได้มีการคัดเลือกเลือกสรรออกมาแล้วว่า ห้า ตำบลนี่แหละคือเขตเมืองเก่า
ค่ะ
เป็นเมืองพิเศษ พิเศษยังไงครับ ถึง ห้า ตำบลนี้ถึงได้รับเลือก
อืม
แล้วก็แล้วต่างอำเภอล่ะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอ่า ลองสังเกตดูนะคะว่า เนื่องจากว่าในเขตเมืองเก่านะคะ
ครับ
เรา อพท.ไม่ได้ประกาศเป็นเพียงผู้เดียวค่ะ นั่นก็คือคณะกรรมการเมืองเก่านะคะ
อืม ครับ
ได้ อ่า ประกาศเป็นอย่างที่ทราบกันดีค่ะ เมืองเก่าน่านนั้นได้รับการประกาศเป็นแห่งที่สองนะคะ
อืม
รองจากกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
ครับ
อืม
อพท.ก็มาทำภารกิจตามที่คณะรัฐมนตรีได้ประกาศมาเช่นเดียวกัน
อ๋อ
ซึ่งถ้าถามว่าพื้นที่อื่นสามารถจะเป็นไปได้ไหมนะคะ
ครับ
อืม
ก็ต้องเป็นไปตามคณะรัฐมนตรีเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
นะคะ ค่ะ
เบื้องต้นก็คือ ห้า ตำบลนี้ก่อนในจังหวัดน่านของเรา
เบื้องต้นก่อนใช่ค่ะ
เป็นเป็นเป็นห้า
แล้วครับ
ตำบลที่นำร่อง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ถือได้ว่าเป็น
อ่าเป็นเขตพื้นที่เก่าก่อน
ค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
เกณฑ์ในการเลือกนี่มีอะไรกันบ้างครับ
บ่อสวก อ่า
ในแต่ละพื้นที่ครับ
ของของของพื้นที่น่านจะเป็นพื้นที่ที่ เอ่อ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมค่ะ
อื ม ครับ
ค่ะ อย่างเช่นที่บ่อสวกนะคะ
ครับ ๆ
บ่อสวกนาซาวก็จะเป็นพื้นที่ทางประวัติ แหล่งโบ เอ่อ แหล่งโบราณคดีนะคะแหล่งประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ดู่ใต้ก็เช่นเดียวกันมีกำแพง เอ่อ กำแพงเก่านะคะ กำแพงเมืองเก่า
อืมเหรอครับ
แล้วในส่วนของวัดพระธาตุแช่แห้งก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ
ครับ
เมืองเก่าของน่านอีกเมืองหนึ่งค่ะ
อืม
ครับ
และที่เห็นจะไม่ได้เลย เอ่อ ที่ขาดไม่ได้ก็เช่นเดียวกันนะคะ บริเวณเทศบาลเมืองน่านนะคะ ใน
ค่ะ
ครับ
เขตตำบลในเวียงค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็น
เราพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวแต่ละแห่งอีกสักนิดหนึ่งดีไหมครับ ว่า
ได้ค่ะ
อา
เผื่อจะได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ฟังอยู่ รวมไปถึงพี่น้องชาวจังหวัดน่านที่ฟังอยู่ ไปท่องเที่ยวเพิ่มเติมกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นที่ ที่บ่อสวกกับนาซาวที่มีโบราณคดีนี่คืออะไรนะ
ประสงค์นาซาว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ เริ่มต้นที่บ่อสวกเลยนะคะ
ครับ ๆ
บ่อสวกที่มีจุดเด่นในตอนนี้ก็จะเป็นเตาเผาโบราณบ้านบ่อสวกค่ะ
อืม
เอ่อ ตรงนี้ก็เท่าที่ทราบนี่มีหลายเตาเหมือนกันนะคะ
ครับ
เอ่อ ถ้าคนทั่วไปเราจะบอกว่ามีเตา มีสองเตา สามเตานะคะ แต่ที่จริงแล้วมีจำนวนเยอะมากค่ะ
ครับ ๆ
แล้วที่เราไม่
อืม
อืม
ขุดก็มีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าชุมชนและชุมชนได้รวมความ เอ่อ ลงความเห็นกันว่าเราจะไม่ขุดเนื่องจากว่าอยากจะเก็บให้รุ่นลูกหลานต่อไปได้มีโอกาสศึกษา
ครับ อืม ไม่ขุดเนี่ยหมาย
นั่นเองค่ะ
หมายความว่าไม่ขุดเอาเครื่องข้างในเตาเผาออกมา
เอ่อ อ๋อ
หรือว่าไม่ขุดบริเวณที่เป็นเตาเผา
ไม่ขุดบริเวณเตาเลยค่ะ คือเป็นเตาที่ปิดไว้
อืม
เหมือนในอดีต
อืมแต่ชุมชนจะทราบ ว่า ตรงเนี้ยคือเตาเผา
คือเตาค่ะ
อื
เนื่องจากว่ามีบริเวณ
ม
มีในส่วนของปากเตาที่จะมีความแข็งแรงกว่ากว่าที่อื่นค่ะ
ครับ
อืม
อ๋อ
ก็จะโผล่ให้เห็น
ใช่
อ๋อ แต่ว่าจะไม่ขุดไม่
ค่ะ จะไม่ขุด
เอ่อจะไม่ขุดเหมือนเตาสองเตาที่เราเห็นกัน
เหมือนกับเตาอื่นๆ
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่
เอ่อ และในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือสำคัญมากนะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชก็ขอไว้ว่า
ครับ
เอาไว้ให้ลูกหลานศึกษากัน
อ๋อ ครับ
อืม
ๆนี่ก็คือบ่อ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
สวก แล้วนาซาวล่ะครับ
แล้ว
น
เอ่อ อีกนิดนึงคะในส่วนของบ่อสวกก็ยังมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจ
ครับ
อืม
ค่ะ
ๆ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า ผ้าลายบ่อสวกนะคะ
ผ้าลายบ่อสวก ครับ
ค่ะมีการทำน้ำอ้อยโบราณค่ะ แล้วก็มีในส่วนของทำ เอ่อ ลูกชิดนะคะ
อืม
ลูกชิดหรือมะต๋าวบ้านเรานั่นเองัค่ะ
คร บๆ ๆ นี่ก็คือของดีของเด่นของบ่อสวกกัน
ใช่ค่ะ
ถัดมาที่นาซาวล่ะครับ
นาซาวใช่ไหม นาซาวจะมี เอ่อ ดอยภูซางค่ะ แหล่งโบราณคดีภูซางนะคะ
อืม ครับ
จะมี เอ่อ เครื่องไม้เครื่องมือโบราณ ไม่ว่าจะเป็นเสียมตุ่นค่ะ
ครับ
อืม
ที่ยัง
เสียมตุ่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นลักษณะแบบไหนคะ?
เป็นลักษณะยังไงครับ?
เป็นเครื่องมือ เอ่อ คล้ายๆเสียมอะค่ะ จะเป็นคม มีคมนะคะ
อืม
ครับ
ในอดีตนี่ใช้ในการ เอ่อ ทำประกอบทำมาหากินนะคะ ทำมาหากินในอดีต
อืมล่าสัตว์
ล่าสัตว์
อันนี้คือย้อนไปนานมากเลยใช่ไหมครับ?
อืม <chuckles>
ใช่ค่ะ ประมาณเอ่อ
อ๋อ
ห้าพัน ปีได้
โอ้โฮ
อืม
ค่ะ เรายังมีแหล่งตรงนี้อยู่นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งนักโบราณคดีหลายท่านก็บอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่น่าสนใจมาก
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่ดอยภูซาง
ใช่ค่ะ
ก็คือของยังอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอยู่
แต่
หรือว่าเราได้ขุดแล้วก็มาแสดงใน
อืม
สถานที่ต่าง ๆ ครับ
ยังมีอยู่ค่ะเอ่อใน
ยังมีอยู่ในพื้นที่ไหมครั
ในส่วนของดอยภูซางนี่คือเราเดินเข้าไปแล้วจะพบเจอได้เลยว่า
บ?ครับ
เอ่อ หินที่เกลื่อนกลาดอยู่นั้นมีความแตกต่างจากที่อื่นค่ะ
อืม ครับแล้วเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้ล่ะครับ
อืม
ชาวบ้านได้มีการไปดูแล
ค่ะ
หรือว่าเราได้
อืม
ไปเก็บไว้ที่ไหน อะไรยังไง เผื่อจะได้ไปดูไปศึกษาความรู้เพิ่มเติม
ค่ะ มีมีแหล่งเรียนรู้นะคะ มีศูนย์ข้อมูล
ครับ
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับปรุง แต่ว่าเราสามารถเข้าไปที่แหล่งขุดค้น
อ๋อ
ซึ่งทางขึ้นไปดอยภูซางค่ะ
ครับ
มีให้
ครับ
ได้ศึกษากันแน่นอนค่ะ
อืม นี่ก็คือที่ภูซาง
อืม
ที่ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าที่ภูซางนี่
ค่ะของ
<chuckles>
มีอุปกรณ์เครื่อง ไม้เครื่องมืออายุเป็นหลายพันปี
หลายร้อยปี
อืมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ก็ในช่วงนั้นดิฉันจำได้ว่าเป็นช่วงของ อ่า มีคณะของมหาวิทยาลัย
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับๆ
ที่เข้ามาศึกษา
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของแหล่งโบราณคดีที่ภูซางแห่งนี้
อืม
ค่ะ
ก็หนึ่งในนั้นก็จะมีหมอชาตรี
ใช่
เจริญ
อ้อ
ค่ะ
ศิริเข้าร่วมเข้าร่วมงานตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็ทำให้เราได้ทราบถึงเรื่องของ
ค่ะ
อ่า ภูซางเกิดขึ้นนะคะ และ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรามาที่ดู่ใต้กันบ้าง
ครับ ที่ดู่ใต้มีอะไรเด่นครับ?
ค่ะ ดู่ใต้นะคะ ที่โดดเด่นเลยก็จะเป็นวัดพระธาตุเขาน้อยนะคะ
อืม
ค่ะ ในช่วงของงานแปดเป็งนะคะงานตักบาตรเทโวโรหณะ
อืม ครับ
เราจะรู้จักกันดีเลย
ครับ
แล้วก็ยังมีในส่วนของวัดพญาวัฒน์นะคะ
อ้อใช่ครับ
อืม
สำนักปฏิบัติธรรมกู่เซี่ยว ซึ่งก็มีความโดดเด่น แล้วก็
ครับ
ที่สำคัญนะคะ ชุมชนในเขตดู่ใต้ก็มีความเข้มแข็งเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
ภูมิปัญญาเขาก็ยังรักษาอยู่ เป็นหมู่บ้านที่ถือได้ว่า
อืม
เอ่อ มีการปั่นฝ้ายนะคะ
ปั่นฝ้ายนะครับ
ของค่ะ ของกลุ่มเด็กๆ ผู้สูงอายุ
อืม
ค่ะ
อืม
เด็ก ๆ กับผู้สูงอายุร่วมกันด้วย
มีการ ใช่ค่ะ แล้วก็มีการเล่นดนตรีนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็มีการ เอ่อ เวลา เอ่อ มีครั้งหนึ่งค่ะ น้องแป้งมีโอกาสเข้าไปที่วัด เอ่อ เอ่อ สำนักปฏิบัติธรรมกู่เซี่ยวนะคะ ก็มีความประทับใจค่ะ
ครับ
นั่นก็มีการ เอ่อ ทำตะแหลวนะคะ เป็นเครื่องรางเล็กๆอะค่ะที่เป็นไม้ไผ่สานนะคะ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นของที่ระลึกได้เลยค่ะ ไปห้อยในรถ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็เป็นความเชื่อที่น่ารักมากของชาวน่านของเรานะคะ
อืม
คือตรงนี้เขามีความเชื่อยังไงนะครับ ที่ ที่จะไปห้อยเนี่ยครับ?
อ่า เอ่อ ก็คือเดินทางไปไหนก็จะปลอดภัยโชคดีนะคะ
อ๋อ
สวัสดิภาพ แล้วก็เวลาทำบุญตัก ทำบุญบ้านเสร็จแล้วเนี่ย เราสังเกตว่าจะมีตะแหลวห้อยอยู่หน้าบ้าน
ครับ
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสู่ขวัญข้าว หลังจากสู่
ครับ
ขวัญข้าวเสร็จแล้ว เราก็มีตะแหลวปักเช่นเดียวกัน
อืม
เป็นเครื่องรางค่ะ
อืม ถ้า
ครับ ๆที่ดูใต้ก็ยัง
พูดภาถึงภาษากลางเขาจะเรียกว่าอะไร?
อ่า อะไรนะ
อันนี้คือท้องถิ่นของเราใช่ไหมครับที่เรียกว่าตะแหลวใช่ไหมครั
เออท้องถิ่นเรียกว่าตะแหลวแต่ว่า
มีมีชื่อภาษากลางอะค่ะ แต่ว่าน้องแป้งขอโทษ
บ? <laughs>
หนูจำไม่ได้
เดี๋ยวจะมาฝากกันอีกทีหนึ่งนะ
ขอโทษใช่
อาค่ะ
ครับ
ค่ะจะมาฝากอีก
ครับ
ทีนี้เราโยงไปที่ม่วงตึ๊ดกัน
ทีนึงค่ะ
ๆ ม่วงตึ๊ดครับ
ต่อค่ะ
ค่ะ ม่วงตึ๊ดก็จะมีที่โดดเด่นเลยค่ะ วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง
อืม
อืม
นะคะ
ครับ
เอ่อ มีชุมชนที่เขามีความเข้มแข็งในเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ
อืม
อืมครับ
นะคะ ผักชำถุง แล้วก็มี เอ่อ ผ้าทอนะคะ ผ้าทอที่ขึ้นชื่อเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะมีการฟั่นเทียน
อืม
ฟั่นเทียนนี่คือเป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุก่อนที่จะมีงานหกเป็งค่ะ
อืม
จะมีการฟั่นเทียนก่อน
อืม อืม
นะคะ ซึ่งในงานวันที่ หนึ่ง กันยานี้เราก็จะมีการนำเสนอส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ
เอามาให้ชมด้วยว่าเป็นยังไงเลยใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ขั้นตอนวิธีการทำต่าง ๆ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
อืมไปดูกันได้
อัตลักษณ์นะคะ ตอนงานหกเป็งค่ะ
ที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์
ใช่ค่ะ
สวทน่านของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท nannan เรดิโอ ดอท เน็ต ตอนนี้ก็มีภาพบรรยากาศในแต่ละพื้นที่ใช่ไหมครับ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เข้ามาสู่ในเขตตำบลในเวียง โซนเทศบาลเมืองน่าน
ในเขตเทศบาลเมือง เมืองน่านกันบ้าง
อ่าสามโซนด้วยกันไม่ว่าเหนือกลางใต้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความเด่นของแต่ละโซนเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮไม่ยอมแพ้กันเลยค่ะ <laughs>
<chuckles> ครับ
<laughs>
ถ้าเริ่มต้นกันที่โซน อ่า เหนือกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
โซนเหนือเราจะเห็นได้ว่ามีความโดดเด่นนะคะ ใน ในเรื่องของความสามัคคี ความสามัคคีในชุมชน
อืม
หนูยกตัวอย่างเช่นว่าเรามีวัดน้ำล้อมนะคะมี
ค่ะ
ครับ
พิพิธภัณฑ์พระไม้ พระพุทธรูปไม้ค่ะนะคะ แล้วก็มีรำวงมะเก่าในชุมชนนะคะ
ครับ
น่าส่งเสริมมาก
อืม
น่ารักมากค่ะ
<chuckles>
แล้วก็มีวัด เอ่อ วัดมหาโพธิ์นะคะ หรือบ้านเราก็วัดมหาโพธิ์
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อา
เป็นกลุ่มคนฮักวัดก็มีความน่ารักเช่นเดียวกัน
ครับ
เมื่อไหร่ที่มีการท่องเที่ยวเข้าไป ชุมชนก็กระตือรือร้นลุกขึ้นมาทำท่องเที่ยวอย่างตั้งอก
อืม
อืม
ตั้งใจ แล้วก็ด้วยความสามัคคีในชุมชนค่ะ
ครับ
และอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นวัด เอ่อ วัดพระเกิดนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีพิพิธภัณฑ์
ครับ
เอ่อ พิพิธภัณฑ์ที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นมาไม่นานนะคะ แต่ว่าตอนนี้สร้างชื่อเสียงทั่วโลกกันแล้ว
ครับ อ
อืม
ื
ค่ะเห็นว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาด้วย
มครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
นะคะ ค่ะ
จากการที่เราได้มีการประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้หลาย ๆ คนอยากไปชมพิพิธภัณฑ์ที่วัดพระเกิดจะเป็นของแบบเก่าๆ
โอ้โฮ
ศาลาก็ศาลาแบบเก่า
ครับ
ใช่ค่ะ
ของหายากทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น
ๆอาของที่เราไม่เคยเห็น
เขาเรียกว่า ปั๊บสาใช่ไหมครับ
ปั๊บสา
อาค่ะ
ค่ะ
จะมี
มีเยอะมาก
หลาย ๆ อย่าง
ค่ะมีพระไม้ที่
ครับ
ที่อายุเยอะประมาณ
อืม
เอ่อ ราวๆกับ เอ่อ พระประธานของวัดมหาโพธิ์เลยนะคะ
อ๋อครับ
อืม
ค่ะ
ๆ ก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่วัดพระเกิด
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้มาโซนกลาง
อันนี้คือ
โซนเหนือเราทราบแล้วนะคะว่ามีอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นวัด
ครับ ครับ
อ่า วัดน้ำล้อม วัดมหาโพธิ์หรือวัดมหาโพธิ์
วัดพระเกิดอา
วัดพระเกิด
อา ครับ
นะคะ ตอนนี้โยงมาที่สายกลาง
ค่ะ ในส่วนของเขตกลางนะคะ นั่นก็โดดเด่นแน่นอนค่ะ มาเมืองน่านไม่ ไม่นมัสการพระพุทธรูปที่พระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในจังหวัดน่านนะคะ พระเจ้าทองทิพย์
อา
อืม
พระพุทธรูปทิพย์แห่งทองนะคะ
วัดสวนตาล
โอ้
อืม
เหมือนมาไม่ถึงน่านเลยนะคะ
ครับ <chuckles> ครับ
เป็นพระพุทธรูปที่พุทธลักษณะอย่างยิ่งค่ะ
ที่วัดสวนตาลนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของเขตกลางนะคะ น้องแป้งว่ามีความน่าสนใจนั่นก็คือ เอ่อ ที่บ้านดอนแก้วรู้สึกจะมีกลุ่มที่มีเรือของชุมชนนะคะที่ให้
ค่ะ
อืม
บริการตามลำน้ำน่านด้วย
อืม ล่อง
อ๋อ
นะคะ
เรือ
เหรอครับ
ล่องเรือค่ะ
เรือเป็น เรือแข่งเนี่ยเหรอครับ
อืม
หรือว่า
เป็นเรือท่องเที่ยวเลยค่ะ
เป็นเรือ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
น่าสนใจ
ถ้าพูดถึงเรือแข่งนี่ก็มีทุก ทุกโซนเลยนะคะ
ๆอาครับ
มีทุกเขตทั้งเหนือกลางแล้วก็ใต้ทุกหมู่บ้านมีหมดเลย
อืม ค่ะของบ้านดอนแก้ว
แต่ที่ดอนแก้วนี่จะมีบริการล่องน้ำน่าน
ล่องน้ำน่าน
<chuckles>
ค่ะ
อืม
ครับ ๆ
แล้วก็มีการทำในส่วนของไม้ไฟจีนนะคะ
อืม ครับ
ของฝากขึ้นชื่อของเรา
ครับ
ค่ะ
โซนกลางก็จะมีวัดสวนตาล มีวัดดอนแก้ว
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็จะ
มีเอ่อมีวัดสวนหอมด้วยค่ะที่
อ๋อ วัดสวน
มี
อืม
หอม
กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ เยาวชนลุกขึ้นมา
อืม
เอ่อ ตีกลองปูจานะคะมี
อืม
ครับๆ
ฟ้อนล่องน่านค่ะ เมื่อสักครู่ลืม ลืมแจ้งไปด้วย นะคะ ที่วัดมหาโพธิ์ก็มีกิจกรรมการตีกลองปูจาแล้วก็ฟ้อนล่องน่าน ซึ่ง
อืม
มีการซ้อมกันทุกเย็นนะคะ
อืม
ทั้งสองวัดนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ เมื่อไหร่ที่มีงานในอปท.หรือแม้กระทั่งว่าในชุมชนในพื้นที่ต่างๆนั้น
ครับ
ก็จะขอเชิญเยาวชนทั้งมหาโพธิ์แล้วก็วัดสวนหอมไปร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ ดีจังเลยนะครับ
อันนี้เป็นโซนกลาง
ค่ะ
ทีนี้โซนใต้กันบ้าง โซนใต้รู้สึกจะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ
โซนใต้ ใช่ค่ะนะคะ โซนใต้ก็เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดภูมินทร์นะคะ
อืม
อืม
พิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุช้างค้ำ
ครับ ครับ
ค่ะ วัดกู่คำนะคะ บริเวณนั้นนี่คือเราจะเรียกว่าเป็นเมืองเล็ก เอ่อ บริเวณนั้นสามารถเดินเที่ยว เดินเที่ยวเล่นได้นะคะแล้วก็สามารถปั่นจักรยานได้ในเขตเทศบาลนะคะ
ค่ะ
ก็เป็น
อืม
อืม
จุดขายอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็
ครับ
เราเรียกว่า slow travel
อืม
นะคะ เที่ยวแบบละเลียดนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆ
ค่อย
เอ่อ สังเกต
อืม ครับ
ใช่ค่ะ สัมผัสกับบรรยากาศใช่
ไม่รีบไม่ร้อนค่อย ๆไป
ค่ะสัมผัสกับบรรยากาศ
ค่ะ
ดื่มด่ำเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะในช่วงเช้า ๆ บรรยากาศดีมากเลยคุณ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
กัมปนาท
ครับ
ไม่มีรถเหมือน เหมือนตอนกลางวัน
ใช
ตอนเช้านี่ทุกคนก็เงียบสงบ
่ อืมครับ
อยู่บ้านบางคนก็ไปตลาดก็จะมีรถผ่านมาเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็จะทำให้
ค่ะ
มี อ่า ในเรื่องโซนของการท่องเที่ยวเกิดขึ้น โดยเฉพาะขี่จักรยาน
ครับ
ก็จะมีชมรมถีบจักรยาน
ค่ะ
ใช่ ปั่น
ใช่ค่ะ
ของอาจารย์ภิรมย์เทพสุคนธ์เหมือนกัน
จักรยาน
ของ
ใช่ค่ะ
ครับ
ชุมชนบ้านหัวเวียงใต้เออ
โอ้ หลาย ๆชุมชนด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะที่ตอนนี้ก็ขยายไปหลาย
ค่ะ
ๆ ชุมชนแล้วนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวรวมไปถึงได้ทั้ง
ครับ
อ่า การออกกำลังกายอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ดู ๆ แล้วทาง อปท. ไม่เพียงแต่มาสนับสนุนในเรื่องของเมืองเก่า หรือว่าสถานที่เท่านั้น ยังรวมไป
ค่ะ
อืม
ถึงวิถีชีวิตขนบธรรมเนียม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ประเพณีอะไรต่าง ๆ ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทางทั้ง ห้า ตำบลเนี่ยเข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่พิเศษอย่างเมืองน่านเก่าแล้วเนี่ย
ค่ะ เมืองเก่าน่านนะคะ
อาเมืองเก่าน่านแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำอะไรได้บ้าง หรือว่าไม่ควรที่ทำอะไร หรือว่าเกณฑ์ต่าง ๆ เหล่าเนี้ยต่อไปเนี่ย ใครเป็นคนกำหนด แล้วก็ชาวบ้านนั้นจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าครับ?
อืม ค่ะ เอ่อ หลายๆท่านชอบถามนะคะ มักจะถามว่า มักจะสนใจเรื่องที่บอกว่าเมื่อประกาศพื้นที่พิเศษแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนมรดกโลกไหมนะคะ
อืม ๆ ครับ
อืม
ซึ่งน้องแป้งก็ขอตอบได้เลยว่ามีความแตกต่างอย่างแน่นอนค่ะ การที่ประกาศเป็นพื้นที่พิเศษนั่นก็คือการที่เราดำรงชีวิตเหมือนปกติค่ะมีความ
อืม
อืม
สุขนะคะ แต่การที่อปท.เข้ามาประกาศพื้นที่พิเศษนั้น เราก็จะเพิ่มในส่วนของรายได้ที่เกิดจากการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ แต่ก่อนที่จะประชาสัมพันธ์นะคะ เราก็มีการเตรียมพร้อมพื้นที่ก่อนค่ะ
อืม
อืม
สร้างความเข้าใจก่อนว่าเมื่อการท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่แล้ว
ครับ
ชุมชนควรจะปรับตัวอย่างไรนะคะ
ค่ะ
อืม
หรือว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไร สิ่งแรกที่เราต้องทำคือสิ่งนี้เลยค่ะนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีรายได้เข้ามาในชุมชนนะคะ
อืม
นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ชุมชนจะได้รับนะคะ เป็นกลไกในเรื่องของการท่องเที่ยวก็คือการที่ชุมชนนั้นเกิดความภาคภูมิใจค่ะ
ครับ
ว่าสิ่งที่เรามีนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่า
อืม
แล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาพร้อมกับมาชื่นชมในสิ่งที่เรามีอยู่
อืม
ทำให้เกิดความภาคภูมิใจและพร้อมที่จะนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ
ครับ
ศิลปวัฒนธรรมต่างๆ ทำให้เกิดการอนุรักษ์และก็สืบสานในที่สุดนั่นเองค่ะ
อืม
อืม
อีกแห่งหนึ่งที่เราลืมไป ก็คือ
ค่ะ
อ่า เขาเรียกว่า กำแพงเมือง
อืมค่ะ
อืม
ตอนนี้เรามีการบูรณะกำแพงเมืองหลัง
ครับ
ค่ะ
วัดมงคล
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในส่วนของ
โซนโซน
พื้นที่พิเศษเหมือนกัน
พื้นที่พิเศษเหมือนกันค่ะ
อืม
เช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ
มีหลาย ๆ ที่ที่
มันมีความเป็นไปได้ไหมคะน้องแป้ง
น่าสนใจทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เพราะว่าไอ้หลังๆ เอ่อ ด้านหลังของกำแพงเมืองเก่าของเราจะเป็นร่องน้ำ
ค่ะ
จะเป็นร่องน้ำเกิดขึ้น เราจะทำแบบ เอ่อ ทางอยุธยาที่เขามี อ่า อ่า สถานที่ท่องเที่ยวตลาดน้ำอโยธยา ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อืม ค่ะ
ตรงนั้นน่ะมัน มันปรับปรุงพัฒนาดีๆ น้ำเราก็ต้องดูแลว่าจะต้องไม่มีน้ำจากบ้านเรือนของราษฎรที่อาศัยแถวนั้นทิ้งมา
อืม
ค่ะ
ก็จะทำให้น้ำตรงนั้นจะเป็นน้ำที่สะอาด มีการล่องเรือเล็กๆ มีการขายสินค้า
อืม
อะไรประมาณนั้น มีความเป็นไปได้ไหมตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ใน ในพื้นที่เมืองเก่านะคะเราทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ถ้าถามว่าเป็น ถ้าเกิดเป็นความฝันและความต้องการของชุมชนนะคะ
อืม
ถ้าเกิดจากการที่พูดคุยกัน แล้วก็การตกผลึก การกลั่นกรองความคิดต่างๆเรามาอาจจะทะเลาะกันก่อนนะคะ
ครับ
แต่ว่า
ค่ะ
<chuckles>
เรามาตกผลึกด้วยกันว่าเราอยากให้เกิดสิ่งเหล่านี้อยากให้ดึงภาพนะคะ
อืม
ไม่ขัดแย้ง
อืม
ครับ
กับสิ่งที่เป็นอดีตของเรามากเกินไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากชุมชนและเป็นสิ่งที่ดีค่ะ รับรองว่าหนู หนู หนูคิดว่าอพทก็ไม่ขัดแน่นอนค่ะ
อืมครับ
อืม
นะคะแต่ว่าก็ต้องสอดคล้องตามแนวทางของการพัฒนานะคะ ก็คือไม่ทุบไม่รื้อไม่ถอนนะคะ ตามหลัก
ครับ
ตามแนวของวิชาการนะคะ ตามหลักวิชาการค่ะ
ค่ะ อพทนี่ก็คงจะมีการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะเพราะบางที่บาง
ค่ะ
อืม
แห่งในชุมชนจะให้ชุมชนนี่จะ
ครับ
ลุกมาใช้งบของตัวเองมาบริหารจัดการก็
ครับๆ
ก็คงจะยากลำบากนะคะ ที่เรามองเห็นอยู่
ค่ะ
ในส่วนของอพทเองมีบทบาทในเรื่องของการจัดสรรพื้นที่พิเศษตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ดำเนินการทั้งหมด ห้า ตำบล มีหลายๆที่หลายๆแห่งเขาเรียกร้องไหมว่าอยากจะให้บ้านของเขาหมู่บ้านของเขาเป็นพื้นที่เมืองเก่าบ้างมีบ้างไหมคะ
มีเช่นเดียวกันค่ะก็มี
อืม
ช่วงก่อนก็จะเป็นอำเภออำเภอปัวนะคะ
อืม
อืม
อำเภอบ่อเกลือ
ครับๆ
อำเภอเวียงสานะคะ
อืม
แล้วก็วันก่อนก็ได้ร่วมประชุมกับอำเภอท่าวังผานะคะ
ครับ
แต่ก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เราบอกว่าเราขอทำตาม เรามีภารกิจแล้วก็มีกรอบที่ต้องดูแลอยู่นะคะนั่นก็คือ
อืม ครับ
อืม
ในเขตพื้นที่เมืองเก่าตรงนี้ก่อนค่ะ ตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ขอดูแลพื้นที่ตรงนี้ให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าจะมีพื้นที่อื่นที่มีความประสงค์เข้ามาค่ะ คณะรัฐมนตรีอาจจะเห็นว่าแหล่งท่องเที่ยวของท่านมีศักยภาพนะคะก็อาจจะอพทก็อาจจะย้ายจากเมืองพื้นที่เมืองพิเศษเมืองเก่าน่านไปพื้นที่อื่นๆได้นะคะ
ครับ
ในอนาคตค่ะนะคะ
อืม
ครับ
และอีกข้อนึงนะคะ เมื่อสักครู่น้องแป้งได้กล่าวไปว่าการที่สนับสนุนงบประมาณค่ะนะคะ
ค่ะ
การที่เราจะสนับสนุนงบประมาณได้นั้นนะคะ เราก็ต้องเราจะเน้นหลักของการภาษาอังกฤษเรียกว่า co-creation นะคะ
ครับ
หรือว่าร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมปฏิบัติร่วมรับผิดชอบ
อืม
แล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์ค่ะ
ครับ
นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้า หากว่าชุมชนหรือว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ย การจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องมาช่วยกันคิดร่วมกันทำก่อนนะคะ ถึงจะได้ เอ่อ โครงการขึ้นดีๆขึ้นมานะคะ แล้วก็
อืม
ถึงจะเกิดการดำเนินการต่อไปค่ะ
อืม
อืม ครับ นี่ก็คือเรื่องราวดี ๆ ที่นำมาฝากกันนะครับ
ค่ะ
แล้วในวันที่ หนึ่ง กันยายน ทั้ง ห้า ตำบลจะมาร่วมแสดง หรือว่ามาร่วมถ่ายทอดอะไรกันบ้างในงานครับ
อ๋อค่ะ เอ่อ อย่างเช่น เอ่อ จะมีเวทีเสวนานะคะ ก็แน่นอนค่ะ เราขอปิดไว้ก่อนว่าเป็นใครบ้างนะคะ เป็นความลับ
<chuckles>
แต่ว่าแน่นอนค่ะ
เสวนาเรื่องอะไรนะครับ?
เอ่อ เรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ
อ๋อ
อืม
เรื่องของการพัฒนานะคะ
ครับๆ
แล้วก็บทบาทหน้าที่ของคนเมืองน่านในฐานะที่เราเป็นเจ้าของบ้านค่ะ
อืม
เราควรจะวางตัวอย่างไรนะคะ
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ เวทีเสวนา แล้วนอกจากนี้ก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับพื้นที่พิเศษค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อ ข่วงวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้ง ห้า พื้นที่ค่ะ
ครับ
นำของไม่ว่าจะเป็นการแกะเรือหัวเรือนะคะ
อืม ครับ
มีการ เอ่อ เขียนตัวเมืองค่ะ
อืม
มีในส่วนของ เอ่อ การฟั่นเทียนอย่างที่น้องแป้งได้กล่าวไปนะคะมีการทำกระบวยน้ำตักน้ำ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ เอ่อ การกิจกรรมการแสดงด้วยนะคะ มีการฟ้อนล่องน่าน ตีกลองปูจา มีการฟ้อนขันดอก
ครับ
ของแต่ละชุมชนนำมา
อืม
งานจะมีวัน
จัดแสดง
อ่า วันที่ หนึ่ง ที่ไหนนะครับ แล้วก็เวลาเท่าไรนะครับ?
วันที่ หนึ่ง กันยาที่โรงแรมเทวราชนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ
ครับ
เอ่อ ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ครับ
อืม
ใครที่สนใจจะสามารถไปร่วมดูได้เลยหรือเปล่า หรือว่าต้องลงทะเบียนอะไรก่อนไหมครับต้องแจ้งก่อนไหมครับ?
อ๋อเชิญอ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เชิญได้เลยนะคะที่โรงแรมเทวราชได้เลยค่ะ
ไปร่วมได้เลยนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
ครับ ซึ่งวันนั้นทางสถานีของเราน่าจะได้ไปร่วม
ก็จะไปทำการถ่ายทอดเหมือนกัน
ถ่ายทอดด้วยนะครับ ครับ
นะคะ ก็ต้องฝากไปทาง
นี่ก็คือ
อพท
<laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก
<chuckles>
ๆ เลยในการที่เรามาช่วยกันประชาสัมพันธ์พื้นที่พิเศษ เมืองเก่า
เมืองเก่าน่าน
น่านทั้งห้า
ค่ะ
ตำบลนะครับ ในเวียง ตำบลม่วงตึ๊ด ดู่ใต้ นาซาว แล้วก็บ่อสวกนั่นเอง
ค่ะ
ของดีเมืองน่านของเรา ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ช่วยกันอนุรักษ์ไว้แบบนี้ สืบทอดสืบสานกันต่อไปเรื่อย ๆ นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าคนยุคของเราถ้าไม่มีการสืบทอดหรือว่าสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเหล่านี้
ครับ
ของมะเก่าต่างๆ มันจะสูญหายไปตามกาลเวลา
อืม ใช่ๆ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ก็ต้องขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ รู้มีความรักแล้วก็หวงแหนด้วยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่รักอย่างเดียวคุณก็ต้องหวงแหนด้วย
ต้องหวงแหนด้วย
ถ้าไม่หวงแหนไม่ช่วยกันอนุรักษ์สักวันหนึ่งอะสิ่งเหล่านี้มันจะสูญหายไปกับกาลเวลา
ใช่ ครับ
และ
ใช่ค่ะ
ลูกหลานที่เขาเติบโตขึ้นมาเขาอาจจะถามปู่ย่าตายาย
อืม ๆครับ
ในฐานะที่เราก็คงอายุมันก็คงจะเยอะขึ้นตามกาลเวลาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาถามอะไรเราก็ไม่สามารถที่จะตอบได้
ค่ะ
คงจะเอารูปภาพให้ลูกให้หลานดู
อืม
ใช่ค่ะ
คือของเก่าๆนี่มันไม่มีแล้วอ่ะคุณกัปปนาท
ครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ช่วยกันรักษา
แล้ว
อืม
ไว้แบบนี้นะครับครับ
ค่ะ
ต้องช่วยกันนะ ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะหน้าที่ของ
ค่ะ
อพท. หรือว่าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เออ
เป็นหน้าที่ของพวกเราทุก ๆ คนด้วย
ค่ะ ในฐานะที่ทุกคนเป็นเจ้าของ
เป็นคนน่านทั้งนั้น
เมืองน่าน
เลยใช่
นะคะ เกิดที่น่านตายที่น่าน
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดนอกเหนือจากเรา
<chuckles>
อ่า รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆแล้ว ภาษาพูดก็เช่นเดียวกันคุณกัมปนาท
ครับ ครับ
เด็กเดี๋ยวนี้ เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่พูดภาษาพื้นเมืองนะ
อืม
ค่ะ
เขาจะพูดภาษากลางเป็นส่วนใหญ่
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
อีกหน่อยภาษาพื้นเมืองมันจะสูญหายไปกับกาลเวลาเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็คงจะได้มีการรณรงค์ในเรื่องนี้กันต่อไป
ครับ
คงถึงช่วงสุดท้ายค่ะ น้องแป้งมีอะไรที่อยากจะฝากถึงท่านผู้ฟังกันบ้างในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวน่านรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดน่านค่ะ น้องแป้งก็อยากจะฝากบอกว่าการท่องเที่ยวในเมืองน่านนะคะ ไม่ได้มีเพียง เอ่อ บางท่านบอกว่ามีแต่วัดวาและอาราม เป็นเรื่องของคน
ครับ
อืม
แก่นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ วัยรุ่นหรือว่าทุกคน เอ่อ ผู้คนทุกวัยเลย สนใจที่มาเที่ยวจังหวัดน่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็อยากจะให้ เอ่อ เจ้าบ้านนะคะ ชาวน่านเองมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ และพร้อมที่จะนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ และรวมไปถึงความรู้ต่างๆนะคะ ที่เรามีอยู่ค่ะ
ครับ
ให้เกิดความภาคภูมิใจนะคะ และนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดน่านค่ะ ท่านก็มาเที่ยวไม่ ไม่ได้มีเพียงวัดวาอารามนะคะ
ค่ะ
มีในส่วนของภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืม
และก็ เอ่อ ศิลปวัฒนธรรมที่พร้อมที่จะ เอ่อ สามารถให้ทุกท่านได้เข้ามาเรียนรู้เชิงลึกได้เลยค่ะนะคะเรียนรู้
ครับ
อืม
จริงๆค่ะ มาเมืองน่าน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันนี้ช่วงของรายการคุยท้ายข่าวต้องขอขอบคุณคุณสบายทิพย์นะคะ
ครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่พัฒนาพื้นที่พิเศษจากสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่าน วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกันเราก็ได้รับความรู้หลายๆอย่างด้วยกัน
ครับ
ก็พี่น้องชาวจังหวัดน่านและท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ไม่ว่าจะทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือทางเว็บไซต์ สวทน่าน ดับเบิลยู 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 ดอท น่านเรดิโอ ดอท เน็ต และก็ทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นสามอำเภอก็คงจะได้รับทราบถึงเรื่องราวดังกล่าววันนี้ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะช่วงเวลาของรายการคุยท้ายข่าววันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ